มาแล้วมาแล้ว ขั้นเบ็ดวันขั้นสะดุ้งไป เอามาลุ้นกันครับ งานเนี่ย ปลาอยู่ทรายมันตัวนี้เบ็ด คือ นี่คือสาเทิงบ่
ก็เดี๋ยว
บ่บ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องโยนบ่ได้ลูกโยนบ่ได้คันโยนมันบ่กินเบ็ดเลย นอนได้ย่างดูก็พอแล้ว เพราะว่ามันจะเทียนฮอดพุ่นเด้ ข้างล่างพุ่นเด้ มันเส้นข้างล่างเด้อ โอ้นก นกเล่นเซล พ่อเคยยิงได้เด้ตะกี้เป็นเด็กน้อย ดึงจูบมาเดี๋ยวไปไม่ทีรีว่ะ อาเซ วันนี้มา บ่คือเฮาก็ไปทั้งๆแล้ว เนาะ โอ้
ต้นกล้วยหรือต้นมะเขือเลน เห็นต้นกล้วยต้นมะเขือเลนขึ้น ต้นอะไรกันแน่
โอ้ยคือมีซีดีจังซี่วะ โอ้ ไอ้อันเห็นเห็นพ่อบ่ล่ะ เออมันก็ต้องเบิ่งกล้องความตัวเนาะ วนย่างไปเออเบิ่งทางหน้า อย่าเห็นโง่เลยเหรอ บ่ เยี่ยม โอ้ ขึ้นไปสาขึ้นไปสาอยู่อั่นเฮียนหลังบ้านเฮาพุ่น
ถ้าหลังบ้านเขาน่าจะง่ายกว่าเด้
เดี๋ยวป
หมดเข้าไปหลายเด้
เออปนเมียก่อน
โอ้ย
เออ
ระวังถืออ่อนเด้อ
คัน
โอ้มันกินไปหลายไปอ่ะ มันได้กินไป นั่นน่ะ คนนี่สิเป็นปลาละ เดี๋ยว
เอาขนมน้องอ่อนกินหมดเลยก็เมื่อกี้นี่ จักโมงหรอวะ จักโมงยามโอ้น้องอ่อนสาสาโทรศัพท์ไปพุ่นเนาะ
ยางหนีเลยพ่อ
หืม บ่ เออ ตอนนี้ สาธิตการตกเบ็ดนะครับ ป่าบ่ได้มาเบิ่งเสียมันก็จะ สิกินหมดแล้วบ่น่ะ โอ้อ่อนตัวบักใหญ่เลยอ่อน ปลาคอไหม อ่อน พอเห็นปลาคอขึ้นตัวบักใหญ่เลยเมื่อกี้เนี่ย
ที่อันเห็นแบบแบบ
ตัวบักใหญ่เลย โอ้ ตัดแล้วอ่อนตัดแล้วตัดแล้ว อ่อนถ้าจับกล้องอย่างเดียว ขั้นเป็ดกูว่าขั้นสะดุ้งเลยโอ้ บ่ได้ไปชิด ฟังนั้นไว้มันไกลโพด การย่างคำไป โอ้มีแต่ปลาตัวแดงๆมัน ปลาในไหม นี่กำลังปลาในพอเห็นปลาในตัวแดงมากก็เอากินนี่ นั่น โอ้ยปอมเป็นกัน ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ครับพี่น้องครับ มาหาปูหาปลาก็บ่ได้กินดอก โคศกใส่แห้ง พาลูกพาโตมาหาอยากหากิน <laughs> อันนี้หญ้ามันปลูกไว้ตัวนี้โอ้ต่างสายงามขนาดเลย ไปเฮาไปสาเทิงดีกว่า
ไป
เดี๋ยวไปลุ้นกันทั้งเทิงต่อพี่น้องครับ
โอเค